ผมตีผู้กองนะกระเด็นเลยนะ ประมาณ50 เกมได้คนหนึ่ง
โอ้ย
ป้องผมไม่อยู่เลย
ไอ้รูปเนี่ยพี่รูปเรือมเหสวนเนี่ย
มันมีจุดของมันอยู่อีกด้วย เดี๋ยวไว้สอนที่หลังพี่ ตอนนี้ขอแดกก่อนพี่
พอตัว <laughs> แหมพูดไม่เพราะ
อันนี้บล็อกไว้เลย
อะไรวะพี่เอกพูดแดกเหรอ
อย่างเงี้ยเขาเป็นรองเราเยอะแล้ว เดี๋ยวต้องให้เขาหงายเป็นตัวนี่เป็นเม็ดตัว
แล้วแผ่นนี้เราจะวิ่งแล้วด้วย
เราลืมไปวันนี้เกมนี้เราต้องไปแล้วต้องไปทำคะแนน
เราวิ่งไงเพราะเราบวกแล้ว
<laughs>
เราก็กลัวแพ้ไปเหมือนกัน
เออยังไม่จบนะครับพี่บอยไม่ยอมง่ายๆผมบอกให้
ถ้าพี่ต่อเรือหมดเลยนะค่าของพี่หมดเลยนะพี่บอย บอยถ้ามาดัน
ไว้ได้มา
คืออะไร
พี่ต้องถอยตูดไปเลยพี่ถอยไปเลย
อย่าโผล่หัว
ไอ้โหทำไมเห็นวะ
เออ
แหม จะแดกคนนะแหมทำเห็น
เขายังไม่ปล่อยมือ
แล้วพี่ไปยังสายเชือกหลุด
ยังเขายังไม่ปล่อยมือยัง
ขอยัง